สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหมอมิณ 3659 Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปช่วงบ่ายของวันพุธ วันที่ 16 เดือนเมษายน พศ 2568 ค่ะ หมอมินจะมา random นะคะ ตรงนี้มาส่องใจเขาคนนั้น เขามีความรู้สึกนึกคิดอย่างไรกับคุณณเวลานี้ตอนนี้นะคะทุกคนดวงที่หมอมินจะ random ดูได้ทุกเพศ คุณไปแทนเพศเราเองนะดูได้ทุกราศี ไม่ว่าคุณจะไปผูกดวงแล้วอยู่โหราศาสตร์ตะวันตก โหราศาสตร์ไทยธาตุอะไรก็ดูได้ ดาวศุกร์ดาวจันทร์ดูได้หมด เพราะว่ามันเป็นดวง random นะคะตรงนี้ แต่อย่าเอาการดูดวงทั่วๆไปเนี่ยมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ไปยึดมั่นไปถือมั่นว่าเป็นของคุณ หมอมินอยากให้คุณดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline ดูเป็นแง่คิด หรือจะเพื่อความบันเทิงก็ได้นะคะ ตรงนี้นะทำจิตใจให้สงบแล้วอธิษฐานถึงคนคนนั้นนะคะ ก่อนอื่นหมอมินขอดูพลังงานที่ผ่านมา และตอนนี้ของคุณก่อนนะคะ คุณเป็นอย่างไร ใบแรกเลยนะคะ แน่นอนแหละที่ผ่านมานะคะ หมอมินว่าเราทุกคนมีเรื่องที่ผิดหวัง มีเรื่องเสียใจ ตรงนี้นะคะ ในสิ่งที่มันเป็นเรื่องเสียใจนะคะ ตรงนี้ แต่สิ่งที่แม่หมออยากจะบอกนะคะ ถ้วยหมายถึงความรักความรู้สึกดีๆ ตรงนี้แม่หมอว่ามองไปข้างหน้าดีกว่านะคะ บางท่านอาจจะเพิ่งเกิดเรื่องแน่นอนละค่ะ เรายังมีแผลอยู่ในใจนะคะ ตรงนี้ แต่ถ้าบางท่านเกิดนานแล้วนะคะ นานมากๆอย่างเงี้ย อาจจะ6เดือนเป็นปี2ปีแล้วแม่หมอว่าการมุฟไปข้างหน้านะคะ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราควรทำตรงนี้5ถ้วยคุณอาจจะดีลกับธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอันนี้ที่ผ่านมาณตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุณเข้มแข็งเนาะ คุณใจแข็งละ คุณเข้มแข็งแล้ว บางคนความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะ Nine of Swords <coughs> ใครบางคนหรือบางท่านเป็นเรื่องความไม่เข้าใจ ความขัดแย้งก็ได้ หรือถ้าคุณบอกหมอว่าหมอเราไม่ได้ขัดแย้งกับเขาเลย เขาพูดนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ หัวร้อนใจร้อนนะถือดาบชูนะหน้างิ้วคิ้วขมวดใส่เราอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ความรักความสัมพันธ์บางทีเราก็เหนื่อย ตรงนี้นะคะ บางคนเป็นเรื่องความบาดหมางความไม่เข้าใจกันนะคะ อันนี้ธาตุลมตุลกุมเมถุนนะ มาดูใบต่อมา10เหรียญตรงนี้นะคะ สำหรับบางท่านนะคะ ตรงนี้แน่นอนละค่ะ บางคน คบกับใครนะคะอันนี้ธาตุดินกันผสมมังกรคุณคบกับใคร คุณคาดหวังที่อยากจะเป็นอนาคต ทุ่มเทอย่างน้อยทุ่มเทละค่ะหรือบางคนเป็นแฟนเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวแล้ว ภาพอดีตที่ผ่านมาแต่หน้าตรงนี้แม่หมอว่าคุณเติมเต็มให้กับตัวเองได้อยู่กับตัวเองนะคะมีความสุขอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งนะคะเขาทำอะไรให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเสียใจแล้วเขาก็เป็นคนปากแข็ง ไม่ยอมรับผิด ตรงนี้นะคะแน่นอนแหละสิ่งที่จะแก้ไข การกระทำตัวเองได้หนึ่งนะคะคนเราต้องรู้ตัวเองก่อนว่าตัวเองมีข้อดีอะไรแล้วก็พัฒนาตรงนั้นข้อเสียเราก็ต้องมองเห็นด้วยเขาถึงจะพัฒนาได้นะคะตรงนี้ถึงจะปรับเปลี่ยนได้ นะคนนี้ไม่เคยยอมรับผิดก็ได้หรือบางท่านเป็นเรื่องความขัดแย้งอย่างที่หมอว่านั่นแหละ ความรู้สึกของคุณคุณมีแผลอยู่ในใจคุณรู้สึกเสียใจ แต่ถ้าท่านใดที่เป็นเรื่องความขัดแย้งความไม่เข้าใจบางคนต่างนิ่งต่างห่างออกมาทั้งที่เราเสียใจคิดถึงกันและกันอยู่ก็ได้ ห่วงช่วงเวลาที่ผ่านมาคุณใส่ใจนะคุณดูนะ เขาเคย ไม่ว่าเขาจะไม่มีเงิน นะคะล้มเหลวแค่ไหนคุณคอยอยู่เคียงข้างคุณคอยปลอบใจปลอบประโลมอยู่เคียงข้างเขาแต่ตอนนี้กลับกลายเป็นว่าคุณรู้สึกคุณเติมเต็มให้เขาเสียเหรียญคุณโดดเดี่ยว คุณรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจในความรักความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นคำพูดหรือสิ่งที่เขาทำผิดกับเราแล้วเขาไม่เคยยอมรับผิดขอโทษก็ไม่มีคนนี้ปากแข็งนะคะตรงนี้นะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะตรงนี้นะ ไฮโลแฟนนะคะชาวพฤษภลัคนาพฤษภไพ่พระตอนนี้หมอมินว่าคุณยึดมั่นความดี นะคุณเป็นคนมีคุณธรรมอยู่ในตัวบางท่านใช้ธรรมะเยียวยา <coughs> จิตใจตัวเองบางคนอาจจะชอบสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะตรงนี้หรือบางคนก็คือรู้สัจธรรมละค่ะ บางคนมีบุญเก่าของเก่าติดตัวมานะคะเรารู้สึกว่าถ้าใช่ก็ใช่ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป ความรักความสัมพันธ์เราทำเต็มที่แล้วคนเราศีลไม่เสมอกันก็อยู่ลำบากหรือความเสียสละจาคะพวกนี้ไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้นะคะตรงนี้แน่นอนละแม่หมอว่าคุณเริ่มทำใจเริ่มนิ่งเริ่มอยู่ได้เติมเต็มให้กับตัวเองก่อนตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นคุณนะคะถ้าเป็นเรื่องความขัดแย้งแม่หมอว่าคุณเป็นผู้ใหญ่กว่าเขา หรือวุฒิภาวะโตกว่า ตรงนี้นะคะ มาดูฝั่งเขานะคะตรงนี้นะ ใบแรก2ดาบนะคะ <coughs> ฝั่งเขา1นะคะ ตาที่เขาปิดอยู่ไม่ว่าเขาทำอะไรเหมือนเขามองไม่เห็นสิ่งที่เขาทำผิดหรือคุณทำดีแค่ไหนมันก็มองไม่เห็นหรือเปล่า หรือความรักความสัมพันธ์นี้สองดาบมันไขว้กันถ้าไปผูกดวงหมายถึง1กับ1คือความขัดแย้งค่ะความไม่เข้าใจ หรือคุณพูดอะไรไปเขารู้สึกไม่เข้าหูเลยช่วงนี้นะคะเอาแต่อารมณ์เอาแต่ใจ ตรงนี้สองดาบยังเป็นสภาวะที่นิ่งด้วยค่ะทุกคนนิ่งเงียบ ไม่คุยไม่เคลียร์หรือช่วงนี้ปิดกั้นกันไปถ้าหนักกว่านั้นบางคนอาจจะเป็นการบล็อกได้ด้วยนะคะ <coughs> คนคนนี้อารมณ์ค่อนข้างขัดแย้ง สับสนนะตอนนี้นะคะ อัศวินนะคะไนท์นะคะอัศวินถือไม้เท้าอันนี้ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูบางคนคุยกับคนทางไกล หรือถ้าอยู่ใกล้มันก็เหมือนห่างนะคะถ้านิ่งแบบเนี้ย คนคนนี้นะคะกระตือร้นนะเป็นคนทำงานเก่งกระตือร้นนะคะมุ่งมั่นนะเป็นหนุ่มนักธุรกิจก็ได้นะคะ คนคนนี้แม่หมอบอกเลยว่าตอนนี้เขาอาจจะกำลังโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานเขาอยู่ก็ได้ นะคะถ้าอยู่นิ่งๆแล้วเขาจะรู้สึกแบบคิดอะไรมากนะคะ10เหรียญไพ่ของคุณตีคู่มาเลยฝั่งคุณฝั่งเขาก็มี คนคนนี้เขานึกถึงอะไรเขานึกถึงความอบอุ่น ความผูกพันบางท่านคบกันมานานก็ได้นะคะอยู่กันมานานคบกันมานานหรือคุณทุ่มเทหรือบางกรณีบางคนก็คือเป็นสถานะที่เป็นครอบครัวแล้วด้วยอย่างนั้นนะคะมีลูกด้วยกันแต่งงานแล้วอย่างนั้นนะคะ เขานึกถึงคุณหนึ่งดาบนะอันนี้ความจริงความชัดเจนบางคนใจแข็งนะ หรือคุณทั้งคู่ต่างนิ่งใจแข็งทั้งคู่ทั้งที่เราคิดถึงกันก็ได้หรือความรักความสัมพันธ์นี้ถ้ามีประเด็น ที่คุณเสียใจเรื่องเกี่ยวกับ รักเราสองสามคนความสัมพันธ์นี้คุณต้องการการเคลียร์ นะคะแม่หมอว่าโยกกัดใบนี้แม่หมอจะอธิบายต่อดีกว่าว่าถ้าความรักความสัมพันธ์ถ้าเขาดึงใครเข้ามาคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ไหมคนคนนี้รักพี่เสียดายน้อง คุณก็ดีอีกคนก็ใช่ คุณก็ดีอีกคนก็ชอบแบบนั้นนะคะ แบบนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะไม่มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์แบบนี้คุณต้องการการเคลียร์เท่านั้นคุณต้องการการชัดเจน และข้อคุณก็มีเป้าหมายมีธงในใจถ้าเขาไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนแม่หมอว่าคุณหักดิบตัดจบหรือพยายามมูฟแล้วใบนี้นะคะ The High Priestess คนเกิดวันจันทร์คนคนนี้อาจจะความลับเยอะ นะความลับเยอะ นะตรงนี้หรือเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์แต่ถ้าเขาเป็น10เหรียญ High Priestess เขามีคนของเขาแล้ว1เขามีครอบครัวแล้วคำว่ามีครอบครัวบางครั้งไม่ใช่จำเป็นต้องแต่งงานจดทะเบียนสมรสเสมอไปนะคะทุกคนเขาอยู่ด้วยกันแล้วเป็นแฟนเนี่ยสังคมก็รับรู้ทุกคนทั่วไปก็รู้ถือว่าเขามีแฟน หรือเขามีใครคบมาก่อนหน้าเราก็ได้ณตรงนี้แม่หมอว่าคุณก็ต้องการการชัดเจนไม่ว่าเขาจะมีประเด็นไหนเช่นมีปัญหาขัดแย้งไม่เข้าใจกับคนคนนั้นแต่ดึงเราเข้าไป มันจะกลายเป็นรักเราสองสามคนทันทีหรือความรักนี้เขาเนี่ยแหละค่ะไม่เคยชัดเจนกับใครเลยคุยหลายๆคนเราก็ต้องการเหมือนกันแหละชัดเจนเนี่ย นะคะคนคนนี้อาจจะความลับเยอะแต่ถ้าคุณมาก่อนเขาดึงใครเข้ามาแม่หมอว่าเขาลังเลโลเลสับสน นะคะต้องปล่อยเขาไปนะคะเพราะว่าเราเหนื่อยละ3ดาบ เรื่องที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องหนึ่งคำพูดทิ่มแทงใจเราให้เราเจ็บปวดและเสียใจ2 The High Priestess บวก3ดาบพวกนี้ความรักนี้นะรักเรา 2-3 คนในความสัมพันธ์ไม่ว่าเขาดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์เราหรือเราเขาดึงเราเข้าไปโดยที่เขายังไม่เคลียร์อีกคนนึงมันก็เจ็บนะคะ ตอนนี้เขาเป็นอย่างไรถ้าตัวเขาออกมาฝั่งนี้ <coughs> หมอขอทายแบบนี้ อาจจะเป็นเพราะความใกล้ชิดถ้าเขาไปดึงใครเข้ามาหมอมินเห็นหนึ่งทางออนไลน์ใบหนึ่งนะคะเนี่ย2ดาบ อีกหนึ่งนะคะอัศวินเนี่ย เป็นคนใกล้ตัว คนในสายงานในบริษัทเดียวกันเพื่อนของเพื่อนคนในแวดวงใกล้ๆตัวเขา แต่ตอนนี้อาจจะเป็นข้อความใกล้ชิด แต่คนคนนี้หมอมินว่าเขาไม่ได้ชัดเจนกับเขาหรอกหนึ่งเขาอาจจะมีคนของเขาแล้วอย่างที่หมอบอกไม่ว่าจะแต่งงานแล้วหรือเขาคบกันอยู่ นะคะตรงนี้มาก่อนเขาอย่างเงี้ยนะคะเอาง่ายๆความรักของเขาไม่ได้ชัดเจนตอนนี้เขากำลังเจ็บปวดและเสียใจ และเขาก็ต้องการการชัดเจนเหมือนกัน ตอนนี้นะคะ มาดูใบต่อมาแม่หมอเขาโหยหาคุณนะ10เหรียญออกมาพร้อมกันเลย7ถ้วย นะตรงนี้ เขาคนคนนี้แม่หมอว่า ช่วงนี้นะคุณฝันถึงเขาไหมนะคะฝันถึงคนเดิมๆคนเก่าๆหรือคนที่มีประเด็น7ถ้วยถ้าคุณไปเจอสถานการณ์เช่นแม่หมอเขาไม่ได้มีใครเป็นตัวเป็นตนหรอก มีใครหลายคนนะมี2 3 4เลยคุยไปเรื่อยแน่นอนละค่ะไม่มีใครอยากอยู่ในหมวดนี้นะคะคนคนนี้กำลังค้นหาตัวเองก็ได้ หรือแม้แต่มีคุณเขาก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะทุกคน มีเสน่ห์แล้ว หวั่นไหวไปเรื่อยเนี่ยหวั่นไหวนะคะตรงนี้อยู่ใกล้ชิด แม่หมอว่าสิ่งใดก็ตามที่เขาทำผิดกับคุณมันขึ้นมาหมดเนี่ยที่แม่หมออ่านเนี่ยเขาเสียใจนะ เนี่ยไพ่ยืนคอตกนะคะเหมือนภาพของคุณที่ผ่านมาเลยตอนนี้เขากำลังเสียใจรู้สึกผิด กับคุณนะหรือเขาไปเรียนรู้อะไรต่างๆมากมายตอนนี้ก็ไม่แน่ใจ ในสิ่งที่เขาเลือกในสิ่งที่เขาตัดสินใจแล้วว่าคบกับคนที่เขาคุยเนี่ยที่ดึงใครเข้ามานะคะ มันใช่หรือเปล่าหรือสภาวะขัดแย้งก็ดีแม่หมอว่าคนคนนี้ คิดถึงคุณและเสียใจถ้วยอ่ะมันล้มแปลว่าความรักที่เขาทำมันล้มมันพังไปกับมือ เขาเสียใจนะคะ ตรงนี้คนคนนี้ก็มีเสน่ห์ของเขาปกตินะคะตรงนี้นะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาไม่ต้องการหันไปเหลียวมองผู้ใดละตอนนี้คิดถึงความเจ็บปวดและเสียใจเพราะอะไรเพราะเขาผูกพันกับคุณ นะคะหรือคุณทุ่มเทหรือคุณเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างหรือคุณเป็นสถานะครอบครัว ตรงนี้นะคะ ความรักของเขาเนี่ยมันผิดศีลธรรม กับคุณนะคะตรงนี้ได้ด้วยทำให้มันไปไม่ได้ ห้าถ้วยเนี่ยเสียใจนะคนคนนี้ต้องการเคลียร์อะไรบางสิ่งบางอย่างกับคุณ ตรงนี้นะคะ คุณทั้งคู่บางครั้งปิดกั้นกันไป หรือบางคนบล็อกกันไปด้วยหรือเปล่า ตอนนี้นะคะ ถ้าไม่บล็อกกันไปก็คือปิดกั้นมีกำแพงไม่พูดไม่คุย ช่วงนี้ The Tower คนเกิดวันอังคาร ชีวิตเขาพังนะคะ ตอนนี้ชีวิตเขาพัง ชีวิตกำลังมีปัญหา นะมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างในสิ่งที่เขาเลือกตัดสินใจ มันผิดพลาด มันผิดแผนไปหมดเลย ตรงนี้นะคะ เพราะความไม่ซื่อสัตย์ของเขา นะคะ หรือคุณไปจับได้โป๊แตกที่ผ่านมา สเตรงนะคะ ราศีสิงห์ลัคนาสิงห์คุณเขาอยากอยู่ในอ้อมกอดที่อบอุ่นกับคุณ อ้อมกอดที่เคยอบอุ่น ความรักที่เคยเติมเต็ม สภาวะที่เคยผูกพันกันมา แต่เขาทำพังเอง ตอนนี้เขาเจ็บปวดและเสียใจ ยิ่งกว่าเจ็บปวดและเสียใจนะคะทุกคน คุณเสียใจ ที่ผ่านมาแค่ไหนเขามากกว่านั้น เพราะของเขาไพ่แย่ๆขึ้นมาเยอะ เขาก็โหยหาสิ่งที่อบอุ่นและเติมเต็มกับคุณนี่แหละ ตรงนี้นะคะ 7 เหรียญเป็นดาวเสาร์ คนคนนี้กับคุณน่าจะสร้างอะไรกันมาเยอะหรือทุ่มเท ให้ความรักความใส่ใจเขาคุ้นคิดอย่างหนักเห็นไหม อันนี้จับ นะคะจับเสียมจับพลั่วนะคะ ถ้าแม่หมอขอพูดผิดขออภัยแล้วกันนะคะ เนี่ยนะคะ จะรดน้ำพรวนดินรายหญ้าพวกนั้นนะคะ เพื่อมาพัฒนาความสัมพันธ์หรืออยากดูแลคุณ คิดคุ้นคิดอย่างหนักมาดูอาการของเขา เขารู้สึกยังไงคุณณเวลานี้นะคะ 8 เหรียญเขาอยากทำเพื่อคุณบ้าง อยากกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณใส่ใจเพื่อคุณ หรือที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ไปโฟกัส แต่เรื่องเงินทองเรื่องหน้าที่การงานการประสบความสำเร็จ ไม่เคยใส่ใจเราพอเราคุยเขาก็อารมณ์ไม่ดีก็ได้นะ บางท่านไม่ได้เป็นมือที่ไม่ได้มีมือที่3เสมอไป แต่ใบนี้ถ้าคุณทุ่มเทอะไรเขาอยากกลับมาทุ่มเทเพื่อคุณใส่ใจคุณ นะคะ นะคะ ตรงนี้ ความรักความสัมพันธ์อัศวินเหรียญ คนคนนี้กับคุณอาจจะนิ่งกันไปบางคนคุยกับคนทางไกลนะ เป็นนักธุรกิจนะ เกี่ยวกับ รถนะ หรือเกี่ยวกับเป็นเซลล์ก็ได้นะคะ แต่อยู่ใกล้มันก็เหมือนไกลอย่างที่หมอบอกถ้าไม่คุยกัน หรือถ้ามีประเด็นผ่านมาแล้วมันก็จะคุยกันน้อยลงมองหน้ากันไม่ติด คนคนนี้เขาคิดถึงคุณ เขายังถือคุณไว้นะคะ ตรงนี้ แต่สภาวะนิ่งกำลังคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ฟอร์มเยอะนะ ตรงนี้ควีนถือถ้วยนะคะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก คุณเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่เข้าใจเขา เป็นคนที่ใส่ใจเขา เขาคิดถึงถ้วยแห่งความรักที่คุณมีบางคนเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แต่ตัวเขากลับกลายเป็นว่าคุณถือถ้วยน้ำอารมณ์เย็น แต่เขาถือดาบใส่คุณ เขารู้แล้วนะที่ผ่านมาเนี่ยเขาอารมณ์ร้อนหัวร้อน นะคะตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นไหนนะคะ เช่นเขาดึงใครเข้ามา เขาไม่เคยขอโทษคุณ หรือเขาไม่เคยคิดว่าเขาผิดก็ได้ แถมยังมาพานว่าเราเนี่ยละ นะคะหาเรื่องหาความ หรือแม้แต่มีปัญหาขัดแย้งเขาก็คิดว่าเขาเป็นผู้ถูกเสมอนะคะ ถือดาบตรงนี้หน้าเห็นไหมคะหน้าเข้มเลย ตรงนี้นะคะเขารู้นะคะว่าเขาทำผิดอะไร ตรงนี้นะคะ ความรักความสัมพันธ์เขามีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างตอนนี้อยากทำเพื่อคุณเห็นไหมอยากเก็บเงินเก็บทอง จะซื้ออะไรดีไปฝากคุณ นะซื้ออะไรไปฝากคุณไปต้อนคุณไปดูแลไปใส่ใจหรืออะไรให้คุณ นะคะตรงนี้เพื่อจะได้ขอโทษ นะคะตรงนี้อยากจะทำอะไรเพื่อคุณเยอะแยะมากมาย แต่ถ้าเป็นที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ ไม่ชัดเจนกับคุณแต่แรก หรือมีคุณคบกับคุณแล้ว ยังหวั่นไหวกับคนอื่นแม่หมอว่าเขารู้ตัวแล้วล่ะ ฝั่งคุณออกมาฝั่งเขาในใจก็ออกมาเขารู้ตัวนะคะ ว่าเขาทำผิดกับคุณ นะแต่ถ้าคุณเป็นฝ่าย take action ทำเพื่อเขามาตลอดตอนนี้แม่หมอว่าถ้าจะเป็นคุณก็ได้นะ นะคะอัศวินดาบเนี่ยตัดนิ่งเฉยเย็นชา เขากำลังรู้สึกน้อยใจรู้สึกโดดเดี่ยว นะแต่ถ้าที่ผ่านมาเขาเป็นคนที่ไม่ได้ใส่ใจคุณเขารู้ตัวนะคะว่าตอนนี้ชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆมีปัญหาการเงินด้วย เห็นไหมคะความรักนี้มีเรา เมื่อก่อนเนี่ยถ้าเป็นตัวคุณเขาเคยคิดนะว่าเวลาเขาทุกข์กายมีคุณปลอบใจปลอบโยนให้คำปรึกษาให้คำดูแล นะคะพูดเพื่อให้กำลังใจเวลาไม่มีเงินทองคุณช่วยเหลือเกื้อกูลไม่บ้างนิดๆหน่อยๆก็คือการให้นะคะทุกคน ตรงนี้คุณ support เขาดูแลเขาแม้กระทั่งจิตใจความรู้สึกเขานึกถึงตรงนี้ที่เคยมีคุณ ชีวิตเขาตอนนี้รู้สึกโดดเดี่ยวครึ่งๆกลางๆเมื่อไม่มีคุณก็ได้หรือมีปัญหาเนี่ยแหละ นะคะ เขายังคงคิดถึงคุณอยู่ยังคงกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้หรือเขากำลังคิดว่าคุณมีตัวเลือกใหม่หรือเปล่ามีคนคุยไหมนะคะ The Death บางคนห่างไปเป็นนัยยะว่าจบไหมหรือบางคนจบแล้ว แต่แปลกนะ The Death เนี่ยเวลาจบเห็นไหมคะดอกไม้หรือบางท่านน่ะจะมีแสงพระอาทิตย์ตรงนี้แต่นี่ดอกไม้สีขาวผุดขึ้น คนคนนี้เมื่อก่อนจิตใจเขาดำมืดใจดำกับเราแล้งน้ำใจก็ได้ ไม่เคยใยดีเราเลยว่าตัวเองผิดก็ยังไม่เคยยอมรับผิด ตรงนี้แต่เมื่อจบหรือจากหรือห่างไปก็ตามความรู้สึกเขาผุดขึ้นเป็นดอกไม้สีขาว ความรักที่บริสุทธิ์ที่คุณเคยมีมันกลับฟื้นขึ้นมา เหมือนบางอย่างที่มันเหมือนห่างจบไปเหมือนคนกำลังรู้ใจตัวเองว่าเฮ้ยคุณดีที่สุดแล้วคุณเป็นรักที่บริสุทธิ์ที่ดีกับเขามากมาย นะใส่ใจเขา รักเขาให้ความเกื้อกูลเขา นะคะชีวิตไม่ได้โดดเดี่ยวเมื่อมีคุณคุณเข้ามาเติมเต็มทำให้เขารู้สึก อบอุ่นนะคะ มันผุดขึ้นในความรู้สึกเขาก็ได้นะคะตรงนี้ The Judgment นะคะ Judgment เป็นไพ่ผลการกระทำ ไม่ว่าทำอะไรก็ตามมาที่ผ่านมานะคะทุกคน แต่แน่นอนละอดีตภพชาติ เราไม่รู้หรอกเราทำอะไร คนเราเกิดมามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่จะไปเจอคนนี้ไปเจอคนนั้นแล้วเขาดีกับเรา เขาทำร้ายความรู้สึกเรา แต่แน่นอนล่ะค่ะ เราไม่สามารถไปนะคะไปรื้อฟื้นได้ หรือที่ผ่านมานะคะ แม่หมอบอกเลยว่าเราที่ผ่านมานี่แหละเมื่อวานนี้ก็ได้ เราไม่สามารถไปแก้อดีตได้ อันนี้นะคะ ทุกคนรู้นะคะแน่นอนละมันแก้ไม่ได้ทำอะไรต้องมีสติต้องคิดก่อนถึงทำถูกไหมคะ แต่ถ้ามันทำผ่านไปแล้วสิ่งที่แก้ไขได้ดีที่สุด เขาต้องแก้ไขที่ตัวเอง เขาต้องรู้ตัวอย่างที่หมอพูดนะคะ ถ้าเขารู้ว่าเฮ้ยฉันเป็นคนที่ทำไมหวั่นไหวทั้งที่ฉันก็รักแฟนฉันนะใกล้ชิดใครแล้วหวั่นไหวนี่แหละ ผลพวงจากตรงนี้ก็คือไม่มีคุณแล้วเพราะความไม่ซื่อสัตย์หรือทำร้ายจิตใจคุณด้วยคำพูดอย่างเงี้ยนะแล้วก็ไม่เคยยอมรับผิดแล้วก็ไม่แก้ไขแล้วก็ไม่ได้รู้ตัวว่าตัวเองผิดอะไร แล้วมันจะแก้ไขได้ยังไง การแก้ไขกรรมหมายถึงการกระทำเราที่ดีสุดเราต้องรู้ตัวนะเหมือนที่แม่หมอกำลังชี้ว่าเขาไม่รู้ตัว แต่ตอนนี้นะคะจัดเมนเขารู้แล้วว่าเขาทำอะไร ถ้าอย่างนั้นคงไม่ได้มาเสียใจแบบนี้แล้วค่ะ เสียใจแบบนี้นะแล้วก็มาเจ็บปวดอย่างเงี้ยนะผลที่ทำแล้วใบนี้เขาอาจจะคิดว่าอยากรื้อฟื้นเรื่องราวกับคุณไพ่เนี่ยไพ่จัดเมนสำหรับนี้นะคะมันไม่ใช่เทพเจ้ากาเบียนปะแต่เป็นสภาวะแฟนครอบครัวที่อบอุ่น ใครบางคนอยากกลับมาในความรักความสัมพันธ์ คนคนนี้ผูกพันกับคุณ แต่แม่หมอก็อยากจะพูดว่าบางอย่างมันเป็นวิบากก็ได้นะ เรารักกันดีๆอยู่แล้วจู่ๆเขาก็มีแบบเนี้ย มันอาจจะหมายถึงวิบากกรรมนะจรเข้ามาทำให้เราพัดพรากห่างเหิน เจ็บปวดเสียใจนะคะตรงนี้แต่แน่นอนล่ะค่ะ เมื่อตรงนี้มันสำเร็จไปแล้ว คนคนนี้ก็ตื่นรู้ ทีนี้มันขึ้นอยู่กับเขาว่าจะแก้ไขยังไง แล้วขึ้นอยู่กับเราจะให้โอกาสไหมนะคะ แม่หมอไม่ได้มาชี้ว่าคุณต้องให้โอกาสใครนะคะ แม่หมอพูดไปตามไพ่ คนคนนี้อยากกลับมาพยายามเพื่อคุณ แต่ว่าตอนนี้ปิดกั้นกันไหมคะ บล็อกกันไปไหมนะคะ King of Swords ปากแข็งมากๆ คนนี้แม่หมอบอกเลย ปากแข็งที่ผ่านมายังปากนะคะเขาเรียกว่าปากแข็งไม่พอเนาะยังพูดไม่ดีด้วยอย่างนี้พูดไม่ถนอมน้ำใจเรานะคะ ตรงนี้ได้ด้วย แต่ตอนนี้แม่หมอว่าเขารู้แล้ว แต่แน่นอนละปากแข็งอีโก้ด้วยเนี่ยนะคะ ตรงนี้เจ็บนะเนี่ยมีบาดแผลด้วยเจ็บแต่เก็บอาการ คิดถึงคุณมากๆ ทุกเศร้าคิดถึงคุณเดอะมูนคนเกิดวันจันทร์นะคะ ราศีมีนลัคนามีน คิดถึงคุณค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังสับสนวกวนคิดฟุ้งซ่านแต่เรื่องของคุณ คนคนนี้แต่ปากแข็งแม่หมอบอกเลย ทุกเศร้า ตรอมใจเลยก็ได้ แต่เก็บความรู้สึก แต่เก็บอาการ เนี่ยเจ็บแต่เก็บอาการค่ะ คุณดูไพ่นะ เจ็บนะ แต่เก็บอาการเนี่ยนะ ตรงเนี้ย นะ เนี่ยคิดถึงคุณมากมาย อยากรื้อฟื้นมากๆสืบส่องคุณอยู่นะคะแต่เจ็บแต่มันเก็บอาการไว้นะคะตรงนี้ นะคะ10เหรียญเห็นไหมคะคิดถึงความผูกพันที่คุณมี คิดถึงความสุขความรักความอบอุ่น นะที่คุณเคยผูกพัน นะคะตรงนี้เขาเป็นคนที่ทำความรักคุณพังเอง นะคะตอนนี้เขาเจ็บมากๆแม่หมอว่านะคะ ตรงนี้อยากรื้อฟื้นกับคุณมากๆเลยนะ รู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อก่อนเคยมีคุณอยู่เคียงข้างเมื่อก่อนคือความรักที่อบอุ่น มาดูกันนะคะถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณณเวลานี้นะคะ3เหรียญคนคนนี้ถามข่าวสืบส่องคุณนะคะอยากกลับมาปรับความเข้าใจอยากทำเพื่อคุณนะอยากทำที่ครอบครัวใจพังบ้านพังเนี่ยซ่อมแซม ดูแลแต่อย่าลืมนะคะ เล็กๆน้อยๆมันพังอาจจะซ่อมได้แต่ถ้ามันพัง ทลายไปอย่าลืมนะคะคนเรามีแผลนะคะตรงนี้ นะคะตรงนี้แม่บอกว่าคนคนนี้นะคะเขาคิดอะไรเยอะแยะมากมายที่อยากจะทำเพื่อคุณ8ถ้วยนะคะเขาทำให้คุณเดินจากเขาไปหรือถ้าเขาเป็นคนเดินจากมาแม่มองว่า ความรู้สึกเขาเนี่ยอยากกลับเข้ามาในความรักความสัมพันธ์นี้ นะ The Devil นะคะอันนี้คนเกิดวันพุธ นะคะคนเกิดวันพุธกลางคืน ตรงนี้คนคนนี้แม่หมอว่าพันธนาการเกี่ยวกับคุณช่วงนี้ หรือที่ผ่านมาเขาเนี่ยนะคะไปลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่าง ความรักเมื่อก่อนสร้างอะไรด้วยกันมาเยอะผูกพันกันมานะคะความรักนี้ทำให้คุณต้องเจ็บปวดและเดินจากเขาไป คุณไม่ได้หมดรักหรอกค่ะคุณเหนื่อยคุณหมดแรง The Empress คนเกิดวันศุกร์คุณเป็น Empress ที่เขาไม่สามารถลืมได้ นะคะตรงนี้ นะคะตรงนี้ แม่หมอว่าตอนนี้เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณเขาคิดถึงคุณมาก10ถ้วยออกมา10เหรียญพวกนี้ออกมาตลอดมันเกินกว่าคำว่ารักอะค่ะมันผูกพันกันมามันสร้างอะไรด้วยกันมามันร่วมทุกข์ร่วมสุขอะไรด้วยกันมาเยอะอะค่ะทุกคนเขาคิดถึงคุณ นะตรงนี้ คิดถึงคุณนะคิดถึง The Empress คนนี้7ดาบเขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจมากมายที่ผ่านมาเขาไม่ซื่อสัตย์กับคุณเขาทำอะไรลับหลังแถมยังไม่กล้า มาเคลียร์ไม่กล้าสู้หน้าหนีปัญหาด้วย6ถ้วยค่ะเขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์คุณ ทำเพื่อคุณดูแลคุณ นะซ่อมแซมหัวใจที่มันพังไปซ่อมบ้านที่มันพังไป นะคะ 9เหรียญนะคะ ตรงนี้แน่นอนแหละถ้าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างมีฐานะ มีคนเข้าหาเยอะแยะ หรือเขาคิดว่าเขามี หรือเขามั่นใจในตัวเอง ตอนนี้ความมั่นใจของเขาไม่มีแล้วนะคะ ไม่ว่าอะไรก็ตามมันไม่เติมเต็มมัน9เหรียญ แต่ถ้าเขาส่องดูคุณแม่หมอว่าคุณดูดี คุณอยู่ได้ คุณมีเงินมีทองดูแลตัวเองได้ดี แต่เขาเนี่ยแย่ นะคะ ตรงเนี้ย The Emperor ค่ะไพ่ตีคู่มากับ Empress The Emperor เนี่ยชาวราศีเมษคนเกิดวันอังคาร ราศีเมษมีดาวอังคารเป็นดาวประจำตัว โอ้แม่หมอบอกเลยนะคิงดาบพวกเนี้ย ส่วน Emperor เนี่ยโคตรอีโก้เลย นะคะ คนนี้ไม่ว่าทำงานอะไรก็มักประสบความสำเร็จด้วยน้ำพักน้ำแรงเลย เป็นคนค่อนข้างควบคุม อีโก้หนักปากแข็ง นะคะแต่ใจไม่แข็งนะอาณา Emperor เนี่ยนะคะ แล้วเป็นทุนต่างชาติที่ด้วย ใครบางคนกำลังคิดถึงคุณมาก ไพ่ตีคู่มานะคะ ไพ่ตีคู่มา Emperor กับ Empress นะคนคนนี้ขาดคุณไม่ได้ เหมือนได้เรียนรู้ตัวเองแล้ว นะคะกลับมาคลั่งรักคุณหนักกว่าเดิม คนนี้สืบส่องคุณหรือความรักความสัมพันธ์ที่ใครบางคนอยากจะหวนขึ้นมาหกถ้วยนะคะ กลับมาเป็นคู่ของคุณ กลับมาทำความรักให้มันดีขึ้น ที่ผ่านมาเขาได้เรียนรู้อะไรแล้วในสิ่งที่เขาทำ นะคะ ตรงนี้ The Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตามหาสมบัติ คนเกิดวันพฤหัส ดามหมอมินขอทายแบบนี้นะคะว่า บางสิ่งบางอย่างมันเป็นห่วงช่วงวิบากที่จรเข้ามาทำให้คุณพลัดพรากห่างเหิน แต่ถ้าคนที่ใช่แล้วไม่แคล้วกัน ถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยไป มันอยู่ที่คุณเลือก นะคะอยู่ที่คุณเลือกทางเดิน นะถึงแม้บางสิ่งบางอย่างโชคชะตามันมีส่วนในชีวิตเรา แต่เราเป็นคนกำหนดทิศทาง เป็นคนพัฒนาตัวเอง นะคะ ตรงนี้ไม่ใช่เป็นหน้าที่ว่ากรรมก็ต้องปล่อยให้กรรมทำงานเราต้องสร้างความดี นะคะ ตรงนี้ สวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรมนะคะ เราไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่นก็ถือว่าเป็นบุญกุศลนะคะ ทุกคนตรงนี้ ดูนะคะไพ่พวกนี้ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาใครบางคนอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณ แล้วเป็นความรัก และเป็นคือเขาอยากเป็นคนที่ดูแลคุณ อยากเป็นคนที่ใช่ อยากเป็นคู่ของคุณนะคะ ตรงนี้ไพ่มันขึ้นมาเนี่ยหกถ้วยคนเก่าๆจะอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ อยากขอโอกาสคุณ อยากมีความรักที่มั่นคงขึ้น อยากพัฒนาความสัมพันธ์ใบนี้ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันแล้ว คนบางคนอยากกลับมาในความสัมพันธ์ แต่แม่มองว่าคุณใจแข็งมากๆนะคะ ตรงนี้ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชมคลิป random ของหมอมินนะคะ ดูดวงส่วนตัวกับหมอมินนะคะหนึ่งนะ ID Line แม่หมออยู่ใต้วิดีโอคลิปนี้ ค่าดูแม่หมอก็พิมพ์ทิ้งไว้ อ่านรายละเอียดเบื้องต้นนิดนึงก่อนจะทักเข้ามานะคะ ทุกคนตรงนี้ หมอมินไม่ได้นั่งอยู่โต๊ะ ที่ทำงานแบบนี้นะคะ นั่งคุณโอนปุ๊บอ่าน ได้ดูปุ๊บเลย หรือโอนปุ๊บชั่วโมงหน้าได้ดูเลยไม่ใช่นะคะ นะ ถ้าคุณทักมาก่อนบ่ายๆคุณอาจจะมีโอกาสได้คิวช่วงเย็นของวันนั้นที่ทักมาแต่ถ้าเลยบ่ายไปแล้วแม่หมออาจจะ ทำคลิปเสร็จแล้วแม่หมอก็ไปไล่สวนเลือกนา นะแสดงว่าแม่หมอคงไม่ได้พกไพ่ไป นะคะตรงนี้แล้วแม่หมอก็ต้องถ้าดูดวงอยู่ตรงนี้แม่หมอต้องไหว้ครูก่อน นะคะ ถ้าตอบแชทคุณอาจจะได้เป็นคิววันพรุ่งนี้นะคะดูดวงส่วนตัวคุณต้องพร้อมรอคิวได้ 1-2 วัน อย่างที่แม่หมอบอกเลยละค่ะแม่หมอไม่ได้บอกนะว่าโอนเราได้ดูเลย2นะคะจองพร้อมโอนคิวเพื่อรอคิวดูดวงจองคิวล่วงหน้าเพื่อรอคิวดูดวงนั่นแหละค่ะและที่สำคัญมากๆต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายเป๊ะๆคุณจะได้ไม่เสียเวลาหมอมินจะได้ไม่เสียเวลาด้วย นะเพราะว่าเราต้องไปทำอย่างอื่นสิ่งอื่นแม่หมอก็ทำอย่างอื่นด้วยทำสิ่งที่ตัวเองรักแล้วก็ทำคลิปด้วยนะคะตรงนี้ นะคะการรักษาเวลาเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ตรงนี้นะคะ นะถ้าท่านใดอยู่ต่างประเทศต่างชาติแม่หมอก็รับดูดวงแต่คุณต้องฟิกเรื่องเวลาจริงๆนะคุณต้องพร้อมตอบแชทด้วยนะคะไม่ใช่คุณทักมาตี 4 ตี 5นะคะแม่หมอตอบไปคุณมาตอบเที่ยงคืนอย่างเงี้ย พรุ่งนี้เช้าแม่หมอมาตอบนะ3วันคุยไม่รู้เรื่องแม่หมอต้องขออนุญาตไม่รับนะคะขออนุญาตเลื่อนผ่านเพราะว่าคุยไม่รู้เรื่อง คุณต้องพร้อม โอนจองเหมือนกันและที่สำคัญต้องพร้อมรอดูดวงตามวันเวลาที่นัดหมายเวลาประเทศไทย ในเวลาประเทศไทยค่ะแม่หมอดูดวง 15 นาฬิกาถึง 3 ทุ่มถ้าสมมติคุณโอนจอง 16 อย่างเงี้ยสมมตินะคะ มันต้องเป็นเวลาไทยเราแม่หมอไม่สามารถไปตื่นตามเวลาที่คุณอยู่ได้ นะคุณอยู่ยุโรปไม่รู้โซนไหนหมอต้องตื่นตี 1 ตี 2นี้แม่หมอนอนเป็นเวลานะคะ <laughs> โอเคนะคะแม่หมอพูดหมดแล้วขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ